นี่เป็นวันที่ 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ก็เหลือเวลาอีก 1 เดือน ถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ก็เป็นวันออกพรรษา ออกพรรษาแล้วมันก็มีกิจธุระหน้าที่ ไปในงานกุศลต่างๆอย่างงานกฐินงานพระป่า เป็นต้น ในโอกาสนี้เรายังมีเวลาอีก1 เดือน เราต้องเข้มข้นในการ เจริญสติของเรามากขึ้น แล้วก็ทำข้อวัดให้เข้มแข็ง ต้องทำวัดเช้าทำวัดเย็น ในธุดงค์ข้อวัดในฤดูฝนนี้เราจะถือได้ อย่างการฉันในบาตรฉันภาชนะเดียว ยังรับการรับอาหาร ให้เราตั้งใจแล้วว่า เราจะพูดน้อย นอนน้อยตื่นด้วยความเพียร อาหารที่เรารับจะใส่เฉพาะในบาตร เราจะไม่มีถุงพลาสติก พยายามที่จะ สำรวมระวังให้มากขึ้น ยิ่งเป็นพระที่ท่านฝึกมาแล้ว นะตอนนี้ก็ยังเข้าข้อวัดปฏิบัติครับ ถ้ามีอาหารเป็นถ้วยเป็นชามเราจะฝึกก็ได้ใส่ไปในบาตร มันอยู่วัดหนองกระพงนั่นแหละใครจะฉัน หวานฉันข้าว ฉันโอวัลตินก็ต้องใส่ในบาตร แต่ของเราก็คงยังยกเว้นนะพวก นมโอวัลตินนมกล่อง แต่ถ้าเรา ลองฝึกดูก็ได้ถ้าร่างกายเราดีนะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง กระเพาะหรือการย่อย จะฝึกลองดูมันเป็นอย่างไรบ้าง การฉันสำรวม แบบ 100% ฉันแล้วยังมีความรู้สึกว่าอร่อยอีก ก็ลองคนกัน เอาอาหารมาคนครับ อาหารหวานอาหารคาว คนกันไปเป็นอันเดียว นั่นก็พิจารณาง่าย อันนี้แหละ มันก็หมดราคาละ เมื่อมารวมกันอยู่ในบาตรเนี่ยหมดราคาละ ยิ่งเราฉันก็ไปอยู่ในปากเรา ราคาก็หมดไปอีก เกินไปแล้วอยู่ในกระเพาะ ออกมาจากกระเพาะก็ยังไม่มีใครต้องการแล้ว นั่นก็พิจารณาอาหารเลปฏิกูลสัญญาได้ อาหารเป็นของสกปรก ผู้มีปัญญาจะมองเห็น จะไม่ติดอยู่ใน รสของอาหารนั้น เราลองฝึก นะลองพรุ่งนี้เป็นต้นไปละ ไม่มีถุงพลาสติกละ ยกเว้นองค์ที่ท่านป่วย อันนี้ก็ยกเว้นนะ องค์ที่ท่านอาจจะมี ก่อข้อวัดพิเศษ อันนี้ก็ พิจารณาไปเป็นหลายๆแต่ถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเรามีกำลัง ฝึกนะ ประมาณในการฉันให้พอดีเนี่ย ตื่นด้วยความเพียร นอนประมาณสักกลางวันกลางคืน6 ชั่วโมง แต่เรามีสมาธิที่ดีก็อาจจะ5 ชั่วโมงครึ่ง หรือ5 ชั่วโมง เรารีบทำปฏิบัติถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง มีปัญหาเกี่ยวกับสมองก็ต้องนอนวันละ9 ชั่วโมง เราโอกาสจะฝึกก็น้อยลงละ นอนมากสติมันก็อ่อน เนี่ยเกิดอุบัติเหตุร่างกายอะไรเกิดดูก เราไม่ปกติจะกราบพระก็ไม่สะดวก เรียกว่า กรรมมันตัดรอน บางคนต้องการจะบวช ก็มีปัญหาสุขภาพก็บวชไม่ได้ ก็มี เมื่อเรายังแข็งแรงอย่างนี้ ถึงแม้จะมีอายุ60ขึ้นบางองค์แล้วก็แข็งแรงก็ จะปฏิบัติ ภาวนา ให้เต็มที่ นั่นเหลือเวลาไม่มาก เมื่อเรามีความสำรวมระวังคือมีสติ และตัวสติกับสมาธิต่างกันอย่างไรนะ บางองค์ก็เทศเรื่องสมาธิบางองค์ก็พูดเน้นสติ สติกับความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว กายคตาสติสติระลึกอยู่ในกาย เริ่มต้นสติ พุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ อย่างเราบริกรรมพุทโธพุทธานุสติ ลมหายใจเป็นอานาปานสติ เราระลึกที่ไหนสติก็อยู่ที่นั่น แต่ว่าทั้งวันจิตเราระลึกไปข้างนอกกายกับใจ เราต้องมาฝึกสติ จะยืนเดินนั่งนอนใช่ไหม มีสติ อยู่ในข้อกายานุปัสสนา กายาก็คือกาย บวกวิปัสสนา มาเป็นกายานุปัสสนา สติ ปัฏฐาน ที่ระลึกที่มีสติ เหมือนกับว่าเรา มีเสาหลัก มีหลักไว้สี่หลัก ให้ใจของเรานี่เจริญเจริญสติ มันทำอย่างนี้แล้วไม่ไปไหนแล้วนะ น้องพระชากันเน้นการปฏิบัติ เมื่อมีสติ ตั้งมั่นดีสมาธิมันก็มีด้วยแหละ ซึ่ง ทุกท่านจะฝึกกันได้สติเนี่ย จะพูดถึงสมาธิ ขณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ บางทีก็รู้สึกมันจะสูงไปกันนะ ยังไม่เกิด ขณิกสมาธิก็ยังไม่เกิด พอเราไปเน้นสมาธิก็ทำยาก แต่เน้นสติพวกเราทำได้พูดก็มีสติ ฟังก็มีสติยืนก็มีสติ รู้ตัวอยู่ ดื่มทำพูด เดี๋ยวซ้ายและขวา นี่เกี่ยวกับเรื่องของ กาย การงอแขนการเหยียดแขน หันหน้าหันซ้ายหันขวา โดยที่ จิตก็สั่งมาที่สมองสมองที่ยัง ดีอยู่ ก็สั่งไปที่ร่างกายร่างกายเขาก็ทำได้ แต่ถ้า ส่วนสมองมันเสียไป ในการควบคุมการเคลื่อนไหว ตัวใจตัวจิตใจสั่งสมอง สมองทำไปทำงาน แล้วสมองก็สั่งไปที่ร่างกาย แต่ร่างกายไม่เคลื่อนไหว ในส่วนที่ร่างกาย มันเสียไปยิ่งคนเป็นโรคสมองตีบ หรือว่าเส้นเลือดสมองแตก เลือดสมองถูกทำลาย เคลื่อนไหวไม่ได้ ถ้าจิตของเรานิ่งๆ เราเห็นได้ว่าไอ้ที่เป็นนี้ก็ไม่ใช่เรา เป็นเรื่องของกาย ไอ้ที่เราเดินได้พูดได้ ฟังได้เลี้ยวซ้ายและขวาได้ก็ไม่ใช่เรา แต่ถ้าเราไม่มีสติ สมาธิไม่ตั้งมั่น ปัญญาก็ไม่เกิดก็เป็นตัวเรา ทั้งวันนั่นแหละก็เป็นตัวเราทั้งนั้นเลย การเคลื่อนไหวไปมาต่างๆเป็นเราทั้งวันเลย ตั้งแต่เราตื่นมาจนเราหลับไป ไม่นับในการที่เราหลับนอนพักผ่อน ให้เรามาเจริญสติ ให้มาก ก็จะเห็นใจ เมื่อเราเห็นกายนี่มัน สักแต่ว่ากายไปก็เรียกว่า เป็นปัญญา เมื่อเรามีสติต่อเนื่อง สมาธิตั้งมั่น ที่เราจะหยิบแก้วน้ำจะรู้สึกร่างกายมันไม่ใช่เรานะ ถ้ามันนิ่งๆเราจะเห็นชัดนะ สติให้มันรวมเข้ามาการมีสติคือการไม่ ส่งจิตไประลึกที่อื่นไง ก็จะมีพลังงาน เมื่อจิตสงบ มันก็ง่ายในการพิจารณา แต่ถ้าไม่สงบมันก็ไม่เห็น แต่ธรรมะเนี่ยเปิดเผยอยู่แล้วแจ่มแจ้งแล้ว เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเปิดเผย แต่ว่าเราเหมือนกับอยู่ในที่มืดนะ ที่มืดมองไม่เห็นนะ แม้จะมีวัตถุอะไรอยู่ที่ใกล้ๆเราห่างเมตรหนึ่งเราก็ไม่เห็นมันมืดอ่ะ แต่พอมีไฟสว่างมีแสงสว่างเราก็เห็นชัด สภาวะ ของธรรมชาติเขาเป็นอยู่แล้ว เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าใจเรามีสติระลึกอยู่สมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิดมันก็เห็น โอ้เป็นอย่างนี้เองพระพุทธเจ้าบอกไม่เที่ยง เป็นอย่างนี้เห็นชัดเอง ยิ่งการพิจารณากายมันจะเห็นไปตามระดับนะ เบื้องต้นเห็นกายมันไม่งาม เกิดสมาธิปิติเกิด มีสติพิจารณาอีกเห็นกายเป็นธาตุเป็นความว่าง ปัญญาเกิด ลึกซึ้งขึ้นไปอีกละคราวนี้มันจะเห็นชัดเข้าไปละ ในก้อนกายเนี่ยเป็นพลังงานที่วิ่งก็ได้ พลังงานที่ละเอียดแต่มันก็ไม่ใช่เรา ใจมันจะว่างทำลาย ความหลงไปเลย อสุภะสิบเนี่ยมันจะมาปรากฏชัดขึ้นนั่นแหละ เมื่อก่อนอ่านตำราว่า ร่างกายนี้เหมือนกับเป็น ถุง มีถุงที่มันมี สิ่งที่เข้ามากับสิ่งที่ออกไป ข้างในก็บรรจุไปด้วยแต่ของปฏิกูลเหมือนกัน ถุงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ถุงหมูนอนถุงอุจจาระปัสสาวะ ถุงน้ำกระโดก น้ำเลือด เราก็จะเห็น ถ้าเราเห็นว่าถุงมันบางๆมันแตกออก มันจะเห็นเป็นแต่ปฏิกูลทั้งนั้นเลย แต่ที่เราไม่เห็นเนี่ยตาเห็นข้างนอก เห็นผมขนเล็บฟันหนัง เห็นอย่างเดียวเนี่ยก็เห็นว่างาม แล้วใครเป็นคนบอกว่างาม ทำไมต้องรู้สึกว่างาม ทำไมไม่เห็นว่าไม่งามล่ะ เพราะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนี่ แต่ทำไมเราเห็นว่างาม เพราะมันมีความฝังแน่น ความหลงมานาน มีความยินดีพอใจมานาน เป็นธรรมชาติของจิตที่มันหลงมาแล้ว เราก็มาแก้ความหลงด้วยการมีสติ กายคตาสติอาการ32อย่างเงี้ย พิจารณาเห็นไม่งาม มันเจริญสติอย่างนี้ สมาธิก็มีพร้อมไปด้วย สติยิ่งแนบแน่นสมาธิก็ยิ่งแนบแน่นเหมือนกัน ปัญญาก็เกิดเป็นการมีสติก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้า ให้เราเจริญสติกันมากๆเถอะ มันฝึกมันอบรมจิต เหลือระยะเวลาอีก1 เดือนเอาเข่งขัด ของวัดปฏิบัติกัน ให้มันมากขึ้น ตั้งใจ คิดว่ามันจะใกล้ออกพรรษานะบ่ายสองก็มารวมกัน เจริญสติกัน เดี๋ยวจะตกลงเอาที่ไหนดีละศาลาโพธิญาณ นี่จะที่อุโบสถ มันเจริญสติกันเดินจงกรมนั่งสมาธิจะนั่งสตินั่งสมาธิ บางทีก็เรียกว่านั่งสมาธิก็คือเจริญสตินั่นแหละ เดินจงกรมก็เดินด้วยความมีสติ ไม่ได้พูดว่าเดินด้วยมีสมาธิ แต่มีสติสมาธิก็มา ปัญญาก็เกิด อยู่ในหมวดเดียวกัน เมื่อเรามีข้อวัดอย่างนี้โอกาสที่จะเห็นธรรมก็มีมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นกับพวกเราให้ตั้งใจเถอะการเกิดของเรามา ชาตินี้ เราได้ร่างกายเป็นมนุษย์ในสุดประเสริฐแล้ว นักศรัทธาเลยเกิดทางใจด้วยนะ คนเกิดเป็นคนมากมาย คนที่จะใจที่เกิดเป็นมนุษย์น้อย และมีศรัทธาด้วยแหละหายาก ต้องมีบุญบารมีเนี่ยสมศรัทธาในพระพุทธเจ้านะ พระธรรมพระสงฆ์พวกเรา มีโอกาสดีมากเลย ชาวพุทธเมืองไทยก็ศรัทธา สนับสนุน ในการปฏิบัติของพวกเราทุกประการ แต่ชาวพุทธจะอยู่ต่างประเทศสิงคโปร์มาเล สวิตเซอร์แลนด์ ทุกๆประเทศมีศรัทธาชาวพุทธก็ส่งเสริม ชาวศรีลังกาชาวอินเดีย ส่งเสริม พระสงฆ์ก็อยู่ได้ ยิ่งสำคัญอย่างประเทศไทย องค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะ จนถึงพระองค์ รัชกาลที่10ปัจจุบันท่านส่งเสริมมาก ต่อยอด ส่งเสริมจากพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช ในการที่กล่าว ส่งเสริมในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังด้วย พวกเราก็มีโอกาสดี ประมุขของประเทศ ศรัทธาเริ่มใสพวกเราจะเดินจงกรมนั่งสมาธิ ปฏิบัติภาวนาให้มาก ให้รู้เห็นธรรม ให้มีสติเราก็จะเข้าใจเราจะได้บอกคนอื่นเขาทำได้จะเป็นทางที่ พ้นทุกข์ ถึงไม่พ้นเลยความทุกข์ก็น้อยลง บางทีมีพระมาบวช ต่างประเทศนายโยมพ่อก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ทุกองค์ปฏิบัติเนี่ยนะ ถึงแม้จะไม่ได้เลยถึงขั้น เข้าไปสู่แก่นพุทธศาสนาได้ไปใกล้ๆก็ยิ่งดี แนะนำสอนคนอื่นด้วยได้บุญมากด้วย พอลูกชายคนเดียวก็ เสียสละ อย่างนี้เป็นต้น พวกเราก็มีโอกาสดีแล้วนะให้ตั้งใจ บำเพ็ญภาวนาเต็มที่นะอีกเดือนหนึ่งตั้งใจทุกท่าน